สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวลูกรักของสามีก็คือตัวนี้เลยค่ะ Harley Davidson ตัวนี้นะคะรุ่นนี้ของรุ่นนี้เขาชื่อ Softail Breakout ปี 2018 นะคะ
Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up.
ตอนที่เราซื้อมาน่าจะอยู่ในราคาประมาณ 35,000 แต่ว่ามันมาโดนหลาย ๆ ที่ก็คือ เปลี่ยนท้ายไม่พอ เราเปลี่ยนเครื่องตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเราอัปเกรดใหม่ เพิ่มอีก 5,000 เหรียญนะคะ ตอนที่เราอัปเกรดอ่ะ ก็คือ 114 ใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยพอเราอัปเกรด 117 ก็คืออัปเกรดขึ้นมาอีก Stage 4 Kit ตัวนี้ถ้าถามแอนว่าแอนชอบอะไรในฮาเล่รุ่นนี้ แอนว่าแอนชอบ body ของเขาอะคือแบบมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วมันก็ไม่เล็กเกินไป body เขาดู smooth ดูแบบดูเท่อะถ้าถามแอนว่าถ้าผู้หญิงขี่เนี่ยมันจะดูเซ็กซี่ไหมแอนว่ามันตอบโจทย์มากเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้โมเดลเขาใหญ่มากๆ ที่นี่ก็ค่อนข้างถ้าไม่มีใบขับขี่ที่เป็นแบบว่าพูดว่าถ้าอย่างรถยนต์อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีใบขับขี่ของรถยนต์ของรถ10 ล้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเหมือนมอไซค์คันนี้เลยค่ะ ก็คือมันจะมีใบขับขี่2แบบก็คือแบบรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ ซึ่งแอนไม่มีรุ่นนั้นแอนก็เลยขับไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าขับด้วยถามแอนว่า รุ่นเนี้ยดียังไงแล้วก็สวยยังไงแอนว่ามันสวยหมดเลยอ่ะมันสวยทุกตรงอ่ะแต่จริงๆเราก็เปลี่ยนหลายอย่างเหมือนกันนะคะหมดตังไปหลายอย่างเหมือนกันกับรถคันนี้โชดอ่ะแบบประกันอ่ะของรถคันนี้น่าจะอยู่ที่ 40,000 41,000ก็ไม่งั้นก็42,000ค่ะ ดอลลาร์นะคะ ตอนที่แอนซื้อมาก็อย่างที่บอกค่ะ ตอนที่ซื้อมา เปล่าๆสดๆเนี่ย35,000อัปเกรด stage 4 kit อีก5,000 40,000แล้วใช่ไหม แล้วลองคิดดูว่า เปลี่ยนท้ายตรงนี้อีก1,000แล้วก็ซื้อที่นั่งเบาะใหม่ ที่นั่งที่มันมากับตัวที่แฟนซื้อให้อ่ะมันจะใหญ่กว่านี้แล้วเราก็จะนั่งสบายกว่านี้ แล้วเขาก็ซื้อ sissy bar ให้เราด้วยเพราะว่าตอนเวลาเรานั่งอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเวลารถมันแรงๆอ่ะมันจะถีบเราร่วงรถ ถ้าถามเป็นว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์กับหลาย ๆ คนที่สาวๆที่ชอบความเร็วความแรงแล้วก็ยังดูเท่แล้วก็มีสไตล์แอนแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ Softail Breakout นางชื่อ Potato นะคะนางมีชื่อนะนางมีชื่อ เขาไม่ใช่กะโหลกกะลานะทุกคนเขามีชื่อนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมาอวดลูกชายสุดหล่อ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย